สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง George Soros กัน แต่เป็นมุมที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินบ่อยนัก
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ปกติคนจะนึกถึงเขาในฐานะนักเก็งกำไร หรือคนที่ทำนายตลาดเก่ง
แต่บทความที่เราจะคุยกันวันนี้จาก Money Atlas เขาบอกว่า Soros ไม่ใช่แค่คนเล่นตามเกมนะ
ๆ อืม
แต่เป็นคนที่เข้าใจโครงสร้างของเกมมาก ๆ จนถึงขั้นอาจจะเปลี่ยนกติกาได้เลย
ใช่ค่ะ เขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจ ว่าตลาดไม่ใช่กระจกใส ๆ ที่สะท้อนเศรษฐกิจเป๊ะๆ
ครับ
แต่มันเหมือนกระจกโค้งๆอะค่ะ ที่มันบิดภาพความจริงไปตั้งแต่แรกแล้ว
โห น่าสนใจมาก งั้นแสดงว่าความสำเร็จของเขาอย่างตอนถล่มค่าเงินปอนด์
ค่ะ อันโด่งดังเลย
มันไม่ใช่แค่เรื่องโชค
ไม่ใช่เลยค่ะ บทความชี้ว่ามันมาจากความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า จิตวิทยาเชิงโครงสร้าง
จิตวิทยาเชิงโครงสร้าง
ค่ะ เป็นเหมือนสินทรัพย์ล่องหนของเขา คือมันไม่ได้อยู่ในงบดุลที่ไหน แต่ฝังอยู่ในวิธีคิด วิธีมองโลกของเขานี่แหละ
สินทรัพย์ล่องหน คำนี้ดีจัง งั้นวันนี้เรามาแกะรอยสินทรัพย์ล่องหนพวกนี้กันหน่อยดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ เริ่มจากแกนหลักสำคัญที่สุดเลยที่ Money Atlas บอกว่าเป็นหัวใจเลยนะ คือ Reflexivity
Reflexivity ทฤษฎีการสะท้อนกลับ
ใช่ค่ะ ทฤษฎีนี้ Soros ให้ความสำคัญมาก มันบอกว่าตลาดไม่ได้แค่สะท้อนความจริงนะ
ครับ
แต่มันสร้างความจริงขึ้นมาด้วย คือความเชื่อหรือการรับรู้ของคนในตลาดเนี่ย มันมีพลังย้อนกลับไปเปลี่ยนปัจจัยพื้นฐานจริง ๆ ได้
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนปกติเราคิดว่าราคาหุ้นมันสะท้อนผลประกอบการบริษัทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือมุมมองทั่วไป
แต่ reflexivity บอกว่าไอ้ความเชื่อของคนหมู่มาก หรือความกลัวความโลภเนี่ย มันส่งผลกลับไปที่ตัวบริษัทหรือเศรษฐกิจจริง ๆ ได้เลย
ถูกต้องค่ะ มันเลยเป็นเหมือนลูปวนๆ ความคิดสร้างความจริง ความจริงก็กลับมาตอกย้ำความคิด มันไม่ใช่แค่เครื่องชั่งน้ำหนักที่เที่ยงตรงอีกต่อไป
โอ้โห พลิกความคิดเลยนะเนี่ย
ค่ะ แล้วพอเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมองวิกฤตไม่เหมือนคนอื่นแล้ว อันเนี้ยคือสินทรัพย์ชิ้นที่ 2 ค่ะ Crisis Intelligence
ปัญญาวิกฤต คือแทนที่จะกลัวเขากลับมองว่าวิกฤตคือ
คือช่วงเวลาที่หน้ากากมันหลุดออกค่ะ ช่วงที่ความจริงหรือความเปราะบางของระบบที่ซ่อนอยู่ มันเผยตัวออกมาให้เห็นชัดที่สุด
เหมือนมองหารอยร้าวในโครงสร้าง
ใช่เลยค่ะ เขามองหารอยร้าว รอยรั่ว เชิงระบบในสถาบันต่างๆ ในนโยบายการเงิน ก่อนที่มันจะพังลงมาจริง
แล้วก็ใช้จังหวะนั้นในการวางเดิมพันกับการเปลี่ยนแปลง
ๆ ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่ซื้อถูกขายแพงธรรมดาแต่เป็นการเดิมพันกับทิศทางของโครงสร้างเลย
การจะมองเห็นรอยร้าวระดับโครงสร้างได้นี่ต้องมองภาพใหญ่มากๆเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่สินทรัพย์ชิ้นที่ 3 Global Macro Telepathy
เทเลพาธีเหรอครับ
ก็เปรียบเปรยอะค่ะว่าเขามองทะลุไปถึงภาพใหญ่ระดับโลก คือไม่ได้มองแค่หุ้นตัวนั้นตัวนี้
แต่
แต่เหมือนกำลังเทรดความตึงเครียดหรือเส้นแรงดันระหว่างประเทศ ต้องอ่านเกมทั้งนโยบายการเงิน การคลัง จิตวิทยามวลชน กระแสเงินทุน หรือแม้แต่ความกลัวของผู้นำประเทศ
โห เหมือนเล่นหมากรุกกระดานใหญ่ยักษ์ ที่ตัวหมากคือประเทศ คือนโยบาย
ใช่ค่ะค่ะ ประมาณนั้นเลย มันซับซ้อนมากแล้วพออ่านเกมโลกขาด เห็นรอยร้าวในวิกฤต วิธีที่เขาเข้าโจมตีก็ไม่ธรรมดาอีก
มาถึงอันที่ 4 แล้วสินะครับ
ค่ะ asymmetric attack strategy กลยุทธ์โจมตีแบบไม่สมมาตร
อันนี้คือตำนานเลยใช่ไหมครับไอ้เรื่องโจมตีค่าเงินปอนด์ปี 92 เนี่ย
ใช่ค่ะ หลักการคือใช้แรงน้อยแต่สร้างผลกระทบมหาศาล เหมือนหาจุดคานงัดของระบบให้เจอ
จุดคานงัด
ค่ะ จุดที่แบบว่าถ้าเราออกแรงตรงนี้แค่นิดเดียว แต่มันจะส่งแรงสะเทือนไปได้ทั้งระบบเลย เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างฉลาดสุดๆ ไม่ต้องไปทุ่มสูงตรง
ต้องทั้งฉลาดทั้งกล้าเลยนะเนี่ย
ๆ มากค่ะ ต้องเข้าใจระบบลึกซึ้งจริง ๆ แล้วก็ต้องมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิดมากๆ ซึ่งก็นำมาสู่สินทรัพย์ชิ้นสุดท้าย
ครับ
philosophical conviction หรือความเชื่อเชิงปรัชญาที่แข็งแกร่ง
ครับ อันนี้คือยังไงครับ เกี่ยวกับการลงทุนยังไง
คือ Money Atlas มองว่าสำหรับ Soros แล้วเงินมันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายนะคะแต่มันเป็นเครื่องมือ
อืม
เป็นพลังงานเชิงโครงสร้างที่เขาจะเอาไปใช้ขับเคลื่อนไอเดียที่ใหญ่กว่านั้น
อย่างเช่น
อย่างเรื่องการสนับสนุนสังคมเปิด Open Society หรือประชาธิปไตยที่เขาเชื่อมั่นมากๆ เขาเข้าใจว่าเงินเนี่ยมันสร้างสิ่งที่เรียกว่าสนามความคิดได้ มันเปลี่ยนทิศทางสังคมได้
เหมือนกับว่าพอเข้าใจโครงสร้างตลาดแล้ว ก็เอาความเข้าใจนั้นมาประยุกต์ใช้กับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมด้วย
อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ เป็นเหมือนทุนเชิงปรัชญา คือใช้ความมั่งคั่งและความเข้าใจในกลไกต่างๆ เพื่อสร้างแรงกระเพื่อมในระดับที่ใหญ่กว่า แค่เรื่องเงินเงินทองทอง
ฟังทั้งหมดแล้วภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่าทำไมบทความถึงบอกว่าความสำเร็จของเขาไม่ใช่แค่โชค หรือการอยู่ถูกที่ถูกเวลา
ค่ะ แต่มันคือการสร้างเวลาและสถานที่ให้มันถูกตามที่เขามองเห็นต่างหาก
สินทรัพย์ที่แท้จริงก็คือสายตา คือสมองที่มองทะลุกลไก และความบิดเบี้ยวของโลกได้ก่อนคนอื่น
ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าจะทำให้เราลองกลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่าไอ้ระบบต่างๆ รอบตัวเราเนี่ย ตลาดการเงินหรือแม้แต่เรื่องอื่นๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่สิ่งที่สะท้อนความจริงเฉยๆ
ครับ
แต่มันอาจจะกำลังสร้างความจริงบางอย่างขึ้นมาด้วยตัวมันเองอยู่ตลอดเวลา การฝึกอ่านสัญญาณความกลัว ความกดดัน ความไม่สมดุลพวกนี้ อาจจะเป็นทักษะที่สำคัญมากๆในโลกยุคนี้ก็ได้นะ
จริงด้วยครับ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดจากเรื่อง Soros วันนี้นะครับ คือแทนที่เราจะถามแค่ว่า เราจะทำกำไรในระบบนี้ได้ยังไง
อืม
บางทีคำถามที่ท้าทายกว่า ที่ Soros ชี้ให้เราเห็นก็คือ เราจะเข้าใจโครงสร้างของระบบ จนสามารถมีอิทธิพลต่อมันได้หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วเราจะก้าวจากการเป็นแค่ผู้เล่นในเกม ไปสู่การเป็นผู้ร่วมกำหนดเกมได้ยังไงบ้าง